ถามกันมาโคตรเยอะพี่เป็นอะไรกับ The Money Game ถ้าเรียนการเงินน่ะ
อาจารย์อ่ะเขาจะไล่ให้ไปเปิดพอร์ต
เออถ้าไม่ไปเปิดพอร์ตก็ไม่ผ่านนะเข้าใจป่ะ
รสชาติของความโลภและความกลัว ความรู้สึกที่แบบเงินในมือมันสั่นนะ
ใช่ ทำไมพวกพี่ถึงใส่ที่คาดผมกันตลอด
อ่ะตอบดิตอบดิ
ถ้าไม่ใส่มันก็ออกมาเป็นแบบนี้อ่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเปิด Q แอนด์ เอ ทั้งสองช่องเลยครั้งแรกของช่อง New World Finance
ของผมช่อง The Money Game ด้วย เริ่มที่คำถามเลยแล้วกันคำถามมาจากไหนบ้างนะ
คำถามก็มาจากโพสต์นี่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 ถามกันมาเยอะมากพี่จบมาจากคณะอะไร
เหมือนรู้เนาะว่าจบมาจากที่เดียวกัน จบมาจาก เอ แบค คณะ Finance Finance ที่หมายถึงคณะการเงินนะครับผม ไม่ใช่ Finance รถยนต์
เรียนด้วยกันตลอดเออ
เออ คือแบบ Copy Course แทบเหมือนกันทุกประการ
ใช่แล้วเราก็เป็นเด็กทุนแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งกับอันดับสองมาด้วยเออขอโม้ไว้หน่อย
เอ อไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยพอสมควร
อ่ะคำถามต่อมาถามกันมาโคตรเยอะพี่เป็นอะไรกับ The Money Game รู้จักกันมาตั้งแต่แบบตอนเรียนซัมเมอร์คลาสแรกปีหนึ่งแล้วก็เหมือนเรียนมาด้วยกันแทบทุกคลาสก็เลยสนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละ
ใช่ บางทีคนสงสัยว่าอะไรนะ เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับทำไมหน้าเหมือนกันจังครับ หรือว่าเป็นแฟนหรือเปล่าครับ
<laughs>
<sighs> เดี๋ยวพวกนายไม่ไหวเลยนะ
ต่อมาทั้งสองคนเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ถ้าหมายถึงหุ้นนะก็คือตั้งแต่ที่อายุถึงเลย อายุ ยี่สิบ
ต้องบอกว่าถ้าเรียนการเงินน่ะ
อาจารย์อ่ะเขาจะไล่ให้ไปเปิดพอร์ต
เออถ้าไม่ไปเปิดพอร์ตก็ไม่ผ่านนะเข้าใจป่ะจริงๆก็ให้เปิดพอร์ตแบบทดลองเทรดได้แต่ว่า
อาจารย์เขาบอกว่าแบบมันจะไม่ได้รสชาติของความโลภและความกลัว ความรู้สึกที่แบบเงินในมือมันสั่นนะ
ใช่
ตอนที่แบบมัน drop ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์บอกคุณไม่มีทางสัมผัสได้จากการใช้โปรแกรมจำลอง
ใช่ เออ
ก็เด็กไฟแนนซ์ได้เปิดกันทุกคน อยากรวยมาตั้งแต่ต้นก็เลยสนใจเรื่องการลงทุน
โอเค
แล้วก็ธุรกิจตั้งแต่ม สี่ละ
ถือว่าเร็วกว่าผมเออแล้วถ้าถามว่าพวกเราจะแนะนำให้เริ่มลงทุนกันเมื่อไหร่แนะนำถ้าอายุถึงเริ่มเลยเริ่มเร็วดีกว่า
เริ่มด้วยเงินน้อยๆ เงินที่แบบเสียได้ เอาจริงๆอ่ะ การที่เราเริ่มลงทุนไวอ่ะ เราไม่ได้รวยจากเงินที่เราเอามาลงทุนตอนอายุ ยี่สิบ หรอก แต่เหตุผลที่ควรเริ่มไว เพราะว่าเวลาเราขาดทุนอ่ะ เราขาดทุนตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะ มันขาดทุนด้วยเงินที่แบบระดับน้อยอ่ะ หลักร้อยหลักพัน แต่ถ้าเกิดเราไปเพิ่งเริ่มลงทุนตอนอายุ สามสิบ แล้วแบบลงทุนไม่เป็นเงี้ย มันเสียทีเป็นแสนเป็นล้าน
ใช่ยิ่งเริ่มไวยิ่งเก่งไวเออเหมือนพวกยูทูบเบอร์มิสเตอร์บีสอย่างเงี้ยก็เริ่มทำ YouTube มาตั้งแต่อายุสิบสองมีคำถามต่อมาจากทางบ้านอันนี้เป็นมาจากช่องต้าเนาะ
อ่าฮะ
หลังจากจบม หก ทำงานไปเรียนไปหรือทำงานก่อนค่อยเรียนต่อคือถ้าได้ดูช่อง New World Finance อะเราจะทำคอนเทนต์แบบประวัติคนที่แบบสำเร็จนักธุรกิจเก่งๆคนพวกนี้ทุกคน
อืม เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่เก่งทำงานมาตั้งแต่เด็กบางคนก็คือถ้าไม่มีเงินอะเขาก็จะไปทำงานเลยจบม หก ไปทำงานเลยแต่ว่าแทบทุกคนจะต้องมีประสบการณ์ทำงานต่อมาเรียน Finance เน้นวิชาอะไรทำอะไรถึงมีผลงานระหว่างเรียน
ผลงานระหว่างเรียนคืออะไรวะ
ถ้าตอบในมุมสมัครงาน
มามามา
ตากล้อง
นี่ขัดปาก
คันปากนะ
แนะนำตัวเองนิดนึงนะ
สวัสดีครับ ซี ไอ โอ อูนะครับจากช่อง
เออ
ซี ไอ โอ อู ตอนนี้เน้น TikTok ก็ลองไปตามกันดู อันนี้ผลงานที่ผมเข้าใจก็คือผลงานที่ไว้สำหรับสมัครงานภายหลังใช่ไหม ก็ต้องตอบในฐานะคนที่สมัครงานมาแล้ว ผลงานที่ผมใช้ก็คือเป็นผลงาน Final Project เนาะประมาณว่าเป็นสตาร์ทอัพของตัวเองที่ทดลองเอาไปแข่งจริง ได้เขียนโค้ดจริง อันเนี้ยครับได้ใช้จริง ไปหาอะไรที่มันเกี่ยวกับงานที่ต้องทำคือคิดก่อนว่าจะทำงานอะไร แล้วไปหากิจกรรมที่ตรงกับงานนั้น
อ่า เออแล้วตอนนั้นคือเป็นโปรเจกต์ thesis ใช่ป่ะ
เรียกว่าทำสตาร์ทอัพแล้วเอาสตาร์ทอัพไปทำ thesis ดีกว่าเออ
เพราะฉะนั้นถ้าได้โปรเจกต์อะไรมาก็ทำแบบจริงจังอ่ะเหมือนอู
ทำเหมือนธุรกิจของตัวเอง
เออเออเออ
ดีดีมาก
ก่อนอายุยี่สิบควรทำอะไรควรมีอะไรอายุยี่สิบคุณควรจะมี
มีเทสลาสักคันนะ
ตีหนึ่ง
<laughs> ควรทำอะไรอ่ะใช่ป่ะก็คือเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดการลงทุนที่ดีที่สุดมันคือเรื่องของความรู้ประสบการณ์อะไรพวกเนี้ยลองให้เยอะที่สุด
จบเลย ประโยชน์ของคนอายุน้อยคืออะไร
ประโยชน์ของคนอายุน้อยคือมันล้มบนฟูกมันไม่มีอะไรจะเสียอ่ะอันนี้คือถ้าเป็นคำที่คุณท็อปพูดใช่ป่ะมันไม่มีอะไรจะเสียคุณสามารถ go all in ได้หรือต่อให้คุณแบบล้มขาหักมาเนี่ยพ่อแม่ก็ยังมีงานอยู่ดังนั้นน่ะเราจะลองได้หลายอย่างมากแต่ถ้าเกิดเราเกินอายุยี่สิบไปแล้วเราจะไปลองทำธุรกิจอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งอ่ะเงินเดือนอาจจะเยอะแล้วแล้วแบบการออกมาจากงานเพื่อมาทำธุรกิจแบบ full time มันอาจจะไม่คุ้มเลยมันก็เลยจะได้ทำงานนั้นน่ะต่อไปจนเกษียณเลยอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดมีภาระลูกเมียพ่อแม่เริ่มแก่คุณห้ามล้มเหลวคุณห้าม
ตัดสินใจยาก
fail ถ้าล้มปุ๊บขาหักเลย
อ่ะ สรุปเป็นคำเดียวก็คือมีประสบการณ์ทำงานให้ได้มากที่สุดเป็นลูกเพจ The Money Game มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน จะหาวิธีสร้างอิสรภาพทางการเงินด้วยหนทางวิธีใดและสำเร็จในปีไหนอ่ะด้วยวิธีใดก่อนตอบคำถามแรกก่อน
อันดับแรกต้องเป็นลูกเพจ The Money Game <laughs> ถ้าให้คำแนะนำใช่ป่ะมันมีสอง
เงินเดือน เออ
way ถ้าเป็น way ที่หนึ่งคือ way แบบ safe ก็คือทำงานไปค่อยๆ up เงินเดือนตัวเองจะ up ยังไงก็ไปหาวิธีเอาแล้วก็แบ่งเงินมาลงทุนเรื่อยๆวิธีนี้รวยได้แน่นอนแต่วิธีนี้จะช้ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนรุ่นใหม่ไฟแรงอยากรวยไวอีกวิธีหนึ่งก็คือสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำ
ได้เงิน
TikTok ก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ผมว่าวิธีนี้เกิดง่ายที่สุดสำหรับยุคนี้แล้วก็เป็นธุรกิจส่วนตัวที่การลงทุนต่ำที่สุดคือต่อให้เรา fail ไปอ่ะการลงทุนมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่ได้กับได้เพียงแค่โอกาสที่จะได้มันอาจจะต้องลอง
ทำไมถึงมาสนใจเรื่องการลงทุนแล้วก็ธุรกิจ
สองวิธีที่ทำให้รวยก็คือการลงทุนกับธุรกิจสั้น
หนังสือการเงินอะไรที่พี่อ่านแล้วแบบเปลี่ยนชีวิตไปเลย
ๆมันก็มีอยู่เล่มหนึ่งนะใช่ไหมฟู
ใช่ไปดูใน Facebook ได้โพสต์ไปแล้วนะว่าแบบอ่านจบไปแล้วเล่มนี้
โอ้เล่มนี้ดีมากเลยใช่ไหม
เออตอนแบบกินชาบูยังนั่งอ่านคือแบบอ่านง่ายมากหา
มันปูตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่ศูนย์น่ะ
เนื้อหานี่คือแบบอร่อยกว่าเนื้อในน้ำซุปชาบูอีก
เย้ยขนาดเลย
เออเดี๋ยวอันนี้ไปแยกตอบก็ได้เอ้ยหนังสือคนไทยเนี่ยจริงๆเขาก็มีแบบสำหรับมือใหม่ก็จะแนะนำเล่มอื่นอย่างของพวกพี่เบสลงทุนศาสตร์อันนี้เดี๋ยวค่อยไปแยกสำหรับทั้งสองท่านมีเป้าหมายอะไรกันบ้างวางแผนไปถึงตรงนั้นยังไงครับ
แผนในปีนี้ถัดไปคือตั้งใจว่าช่องเนี่ยจะลดคลิปสปอนเซอร์ลงแล้วก็มาเพิ่มพวกที่เป็นรายได้ทางอื่นของช่องเราก็จะมีทำเป็นตัว InPlus ขึ้นมา product ของเราที่ทำเป็นโพลออกมาแล้วผลโพลบอกว่าเอ้ยทำอาหารเสริมบำรุงสมองและการนอนให้หน่อยก็ออกมาเป็นตัวนี้เลยใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับผม
ที่ไหน
เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้แล้วกันปุ๊บ
ส่วนของช่อง New World Finance อ่ะจริงๆช่องเราตั้งขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เพราะอยากได้เงินแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะตอนที่เล่น TikTok หรือว่าดู YouTube อะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ธุรกิจสำหรับคนรุ่นใหม่เวลาเราเสพคอนเทนต์ของฝรั่งอ่ะมันจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ entrepreneurship แล้วก็คนอเมริกาคือเป็นผู้ประกอบการกันตั้งแต่เด็กเลยเออก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์ที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นในอนาคตอ่ะก็จะยึดตรงเนี้ยเป็นหลัก
อาจจะขยายช่องแยกหรือว่าอาจจะทำในช่องเดิมแต่ว่าแตกรายรายการออกไป
ทำไมพวกพี่ถึงใส่ที่คาดผมกันตลอด
อ่ะตอบดิตอบดิ
ถ้าไม่ใส่มันก็ออกมาเป็นแบบนี้อ่ะ
<laughs> อาจารย์ชัยเคยบอกเอาไว้ว่าจะ present หรือว่าจะทำธุรกิจเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเปิดโง่เฮงกันนะทุกคนเพราะโง่เฮงเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสดใสและประสบความสำเร็จยังไงล่ะ ใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวเรา
อีกสักพักเดี๋ยวขายที่คาดผมเปิดโง่เฮง
เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับการใส่ที่คาดผมแล้วเราก็จะเอาที่คาดผมมาขายให้กับทุกคน
ที่คาดผมที่คาดผม
ให้ตอบแบบจริงๆก็คือขี้เกียจเซ็ตผมไม่มีอะไรแล้วก็อยากเปิดโงเ่เฮงอ่ะนึกออกป่ะเพราะแบบเวลาตอนอยู่ที่มหาลัยอ่ะเนี่ยไอ้อู่ไก่ตั้งก็จะรู้ผมก็จะชอบทำเนี่ยจะ
เออ ใช่ใช่
ผมนึกออกป่ะแบบเวลาผมมันลงมา
เออแล้วมันรำคาญแค่นั้นแหละ
แล้วก็ชอบสะบัดผมสะบัดผมตลอดมันก็จะถามว่ามึงเป็นอะไรเนี่ยสะบัดอยู่เท่มากเลย
<laughs> เออ
ก็ขี้เกียจเซ็ตผมก็เลยเนี่ยที่ตอบโจทย์ที่สุดก็คือที่คาดผมนั่นแหละ
ใช่ใช่ไปกันต่อไปกันต่อ คำถามถัดมาเริ่มทำ YouTube มานานไหมคะกว่าจะหาทางของตัวเองเจออันนี้คือถามฝู
อย่างช่อง New World Finance เนี่ยจริงๆทำ YouTube มาประมาณปีหนึ่งแล้วแต่ตอนแรกทำคริปโตเพิ่งจะมาเปลี่ยนแนวเป็นคลิปสั้นวิดีโอสั้น TikTok พวกเนี้ยสองเดือนที่แล้วเพราะว่าวิดีโอคริปโตอ่ะไม่มีใครดูเพราะราคาคริปโตมันตก YouTube อ่ะมีคนตาม สองหมื่น เป็นฐานอยู่แล้วเป็น base แล้วเราก็เปลี่ยนมาทำคอนเทนต์แนวธุรกิจสตาร์ทอัพ Shark Tank สองเดือนผ่านไปตอนนี้จาก
Shark Tank
สองหมื่น กลายมาเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น Subscribe ใน TikTok จากศูนย์ถึง สามแสน ภายในสองเดือน Facebook ประมาณแสนหนึ่งแสนสอง
สรุปก็คือสองเดือนได้
ประมาณ หกแสน Subscribe
นั่นแหละนั่นแหละเราทำมาทั้งปี
ส่วนของต้า
ของเราเนี่ยเริ่มทำมาตั้งแต่ประมาณสองปีสองปีกว่าเออเริ่มมาตั้งแต่ประมาณปีสามแต่ว่าทำช่องแบบก๊อกแก๊กไงเพิ่งจะมาเริ่มบูมจริงๆก็คือตั้งแต่ประมาณปีสี่ช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันดันขึ้นมาเลยเพราะว่าคนอยู่บ้านเล่นหุ้นช่องก็โต
และถือว่ามันเป็นผู้บุกเบิกการทำคอนเทนต์แนวการเงินที่สนุก
การเออการเงินที่สนุกของฝูว่าตอนทำคริปโตอ่ะ
จะไม่ค่อยปัง
ไปแบบ เบาๆเป็น low key ไป
เออถือเป็นแบบอาชีพเสริมได้แต่ยังไม่ถึงกับโตระเบิด
เออแต่ของมันนะเพิ่งมาโตระเบิดก็คือมาทำคลิปเป็น
เออ
short ที่มัน
เป็นช็อตใช่
ธุรกิจกึ่ง casual
ขอแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นเรียนรู้ลงทุนได้ไหมครับเก็บเงินเป็นแต่สมองไม่รู้วิธีทำเงินครับอันนี้ขออัญเชิญต้า
เออ
The Money Game มาตอบแทนแล้วกัน
อ๋อโอเค
<laughs>
วิธีในการลงทุนอันนี้ผมรู้แต่แรงบันดาลใจจริงๆมันขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะถ้าเกิดถามผมแรงบันดาลใจคืออะไรสั้นๆผมอยากรวยที่บอกว่าอยากรวยอ่ะคือเราไม่ได้อยากรวยเพราะแบบเอ้ยเรา crazy เรา mad เราต้องการแบบหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วมีความสุขใช่ป่ะคือเรามองว่าชีวิตอ่ะมันก็เหมือนกับเกม Minecraft เป็นเกมที่มันไม่ได้มีจุดจบหรือไม่ได้มีแบบ winning ว่าแบบเอ้ยคุณต้องทำอะไรถึงจะชนะมันคือเกมที่แบบต่างคนต่างเข้าไปเล่นบางคนอาจจะแบบไปฆ่า
อืม
Ender Dragon แล้วถือว่า win เกมนึกออกใช่ป่ะหรือบางคนอาจจะแบบเข้าไปทำ Redstone Engineering
อืม
รู้จักว่าที่แบบทำ redstone ทำเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ใน
อืมอืมเข้า
Minecraft อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกของมัน
เข้าไปสร้างระบบ automatic ใน Minecraft
เออหรือบางคนแค่อยากจะ survive ไปประมาณสร้างบ้านสวยหรือว่าทำฟาร์มอะไรก็แล้วแต่เล่นกับเพื่อน
ใช่เล่นกับเพื่อนครับ
มันไม่มี goal ที่เป็นอันเดียวอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอาจจะนิยามคำว่าชนะของเกมนั้นมันคืออะไรชีวิตก็เหมือนกันมันเหมือนกับเราโดดเกิดขึ้นมาใน
อ่าอ่า
sandbox คุณจะไปเลือกอะไรเป็น winning point เป็นจุดที่เราชนะอะไรอย่างเงี้ยเลยมองว่าการหาเงินอ่ะมันเหมือนกับเกมพอมีเงินเยอะก็เหมือนมีสกอร์เยอะประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือที่มาของชื่อช่อง
ใช่ The Money Game เป็นเกมชีวิตจริงเล่นเพื่อหาเงินเออ
The Money Game <laughs> ใช้มันเป็นให้ชีวิตมีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายบางอย่าง
อืมอืม
ในการดำเนินชีวิตไป
นั่นแหละเหตุผลที่ไม่อยากให้ไป crazy กับเงินมากอยากให้เห็นแค่เป็นเกมอะก็เพราะว่าจริงๆแล้วในท้ายที่สุดอะยิ่งเราหาเงินมาได้เราได้ซื้อสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นแบบซื้อเทสลาอย่างเงี้ยซื้อเทสลาปุ๊บมันเห่อแค่สามวันมันรู้สึกดีมันรู้สึกดีแค่แป๊บๆแล้วแบบมันจะเริ่มด้านชา
ใช่
การที่หาเงินที่แบบโอ้ฉันมีวางแผนแล้วก็จะหาเงินมาแล้วเอาเงินไป spend กับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแล้วเราเรามีความสุขได้ซื้อสิ่งที่ต้องการอ่ะมันจะค่อยๆด้านชามากขึ้นเรื่อยๆ
เออ
เออเหมือนกับตอนนี้มีเทสลาขับพอชดีกว่าเออขับพอชอัปเกรดไปไปไปเอาเป็น
เป็นเรือยอชต์เลยไหม
เออเป็นเครื่องบินสักลำไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราจะไปจบที่ดาวอังคารนึกออกใช่ป่ะคือถ้าเกิดเราไม่รู้จักพอแบบไม่ฝึก
เออ
skill ของความพอใจในสิ่งที่มีอ่ะถ้าเกิดเราหาเงินเป็นอย่างเดียวอ่ะแล้วรวยขึ้นไปเรื่อยๆต่อให้เรารวยแล้วก็ยังจะมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าสิ่งที่เรามีเสมอ
เออ
ถ้าเกิดเราฝึกหาเงินได้อย่างเดียวหามาได้เพิ่มปุ๊บปุ๊บ
มนุษย์ปรับตัว
รู้สึกดี <laughs> พอรู้สึกดีปุ๊บไอ้ expectation เราอยากได้เพิ่มขึ้นอีกปุ๊บหาเงินได้อีกปุ๊บ
ไปเรื่อยๆใช่
อยากได้เพิ่มขึ้นอีกมันจะไปเรื่อยๆ เออ
อ่ะเพราะฉะนั้น skill ที่ต้องมีก็คือมีสอง skill
ต้องมีทั้งสองอย่างก็คือเรื่องของการหาเงินมาได้หาเงินเก่งยิ่งดีอย่างที่สองคือต้องมี skill ที่แบบทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกรู้จักพอในจุดๆหนึ่งที่เราจะพอได้เลยไม่แปลกว่าทำไมเราก็จะหนีชอบหนีเที่ยวใช่ไหมหนีไปปฏิบัติธรรม
ใช่ใช่
เออเออเพื่อไปฝึกการเจริญสติ
ไปฝึกอีก skill หนึ่ง
จำเป็นทั้งสองอย่างประมาณนั้นประมาณนั้นจริงๆคอมเมนต์กันได้พวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบต่างคนต่างความคิด
อืมมีคำถามถามเพิ่มอีกว่าสมองไม่รู้วิธีการทำเงินเลย
อ่า
อันเนี้ยอ่ะก็คือการที่จะทำเงินได้อ่ะคุณต้องมีคุณค่ากับคนอื่นก่อนเนกอะไหมเออเพราะฉะนั้นให้โฟกัสกับการทำประโยชน์หรือการสร้างอะไรให้กับคนอื่นสร้างอะไรให้กับคนในสังคมก่อนแล้วเดี๋ยวเงินอ่ะมันจะมาเองเออ
เหมือนกับการทำธุรกิจอ่ะมันคือการแก้ปัญหาให้ชาวบ้านการแก้ปัญหานั้นคือ
อืม
value
ใช่
เออนั่นแหละซึ่งมันมีหลายงานยิ่งงานที่สร้าง value ได้เยอะเงินยิ่งเยอะ
เงินยิ่งเยอะ
อารมณ์แบบอ่ะสมมติเราเป็นภารโรงอย่างเงี้ยถ้าเกิดงานเราคือการถูพื้นแล้วการสร้าง
อ่า
value ของเราคือการทำให้พื้นสะอาด value มัน adding ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะอันนั้นก็จะกลายเป็นเงินของเรา
อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะมีบางอาชีพที่แบบ value adding มันสูงมากยกตัวอย่างมาสักอย่างดิ
ใช่ อ่ะอย่างเช่นอีลอนสร้างจรวดไปดาวอังคาร
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบ value ที่มันแก้ปัญหาให้กับคนที่ต้องการจ่ายมันเยอะเขาก็จะจ่ายเยอะ key takeaway ก็คือการที่จะหาเงินได้เยอะ คือเราต้องสามารถแก้ปัญหาที่มี value สูงให้คนอื่นได้เยอะ ถ้าเป็นอาชีพที่ใครๆก็ทำได้ value adding มันต่ำเงินที่เขาจ่ายย่อมน้อย
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพที่แบบอาชีพหายากมีแค่ไอ้หมอนี่เท่านั้นที่ทำได้ patent
คือใครก็ยอมจ่ายนึกออกไหมเออ
เออมันคือการแก้ปัญหา ดังนั้นน่ะ
ใช่ใช่
อยากหาเงินมากก็ต้องหาสิ่งที่เราทำแล้วมี value มาก หรือต้องหา skill ที่ทำให้เราทำสิ่งที่มี value มากนั้นได้ อย่างเช่นของฝูเนี่ยทำทำ
นั่นแหละ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการสร้าง value เหมือนกัน
อืมอืม
เป็นการแบบเอาความรู้มาให้คนแล้วคนเขายอมดู แล้วการดูนั้นอ่ะมันเป็นการจ่ายค่าของ value นั้นมาทางอ้อม
ใช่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 
เออมีโมเดลหลายวิธี อันนี้คือวิธีการเลือกอาชีพใช่ไหมวิธีการเลือกธุรกิจหาเงิน
นี่แหละเออ เออมันคือคำนิยามของธุรกิจเลยคือการแก้ปัญหาให้คนอื่น
อืมอืม
เทสลา
โมเดล Y
โมเดล Y
มาส่งสดๆร้อน
Why you buy it ใช่ไหมมาซื้อมาทำไม มาคันแรกเหรอครับผม
ๆมาคันแรกเลย
เฮ้ย มาก่อนชาวบ้านชาวบ้านได้กุมภาขี้โม้ว่ะไอ้หมอดิ เฮ้ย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 เท้าแตะทราย มันดีจริงๆเลยนะฝูเอ้ยนายน่ะเอ้ยนายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เกิดเรื่องแล้วครับทุกคน โอนคืนสู่เว็บไซต์
กลับกลายเป็นลิง
กลับกลายเป็น ซีซ่าไม่อยากเข้าเว็บไซต์
ซิส
อยากใช้แอป